สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายวิชา ภาษาไทย ในหน่วยการเรียนรู้อักษรไหลสำเนียงลื่น
ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้คุณครูแตงก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรกันนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้คุณครูก็มีนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่ามาเล่าให้เรียนฟังไปฟังกันเลยค่ะ มื้อหนึ่งกระต่ายหัวขวัญว่าเต่าขาเหี่ยนแล้วก็ย่างช้าเต่าได้ยินก็เลยท้ากลับไปว่าแม่นเจ้าสิแล่นเร็วปานใดแต่ข้อยคิดว่าถ้าเฮามาลองแข่งกันข้อยสิชนะเจ้าได้แน่นอน กระต่ายก็มั่นใจว่าเต่าสิบ่มีทางชนะเจ้าของได้เลยตอบตกลง โดยให้หมาจิ้งจอกมาเป็นผู้ตัดสิน พอฮอดมื้อแข่งกระต่ายกับเต่าก็มาแล่นแข่งกัน เต่าก็ค่อยๆย่างช้าๆแต่ก็บ่เซาเมื่อยย่างแบบสม่ำเสมอ ส่วนกระต่ายก็แล่นนำเต่าไปหลาย ก็เลยชะล่าใจคิดว่าถ้างีบจักหน่อย เต่าก็คงนำเจ้าของบ่ทันอยู่ดี จนเวลาผ่านไปกระต่ายสะดุ้งตื่น แนมซ้ายแนมขวาก็บ่เห็นเต่าก็เลยฟ้าวแล่นสุดกำลังแต่ก็สายไปแล้ว เต่าได้ฮอดเส้นชัยก่อนแล้ว ตอนที่เจ้าของกำลังนอนพักผ่อนอย่างสบายใจ จบแล้วค่ะ นักเรียน
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า นักเรียนคิดว่าที่ครูแตงเล่ามาใช้ภาษาอะไรเล่า และอยากทราบว่าในครอบครัวของนักเรียนใช้ภาษาอะไรคุยกัน และใช้ภาษาถิ่นของภาคไหนคุยกันคะ
ค่ะ วันนี้ครูก็มีคำถามชวนคิดมาให้นักเรียนลองคิดว่าคำว่ากินข้าวยังในภาษาอีสานพูดว่ายังไงคะ และนักเรียนสังเกตไหมคะว่าพยัญชนะแต่ละตัวมีเสียงต่างกันอย่างไร นักเรียนอยากทราบไหมคะ ค่ะ และในวันนี้เรามาเรียนเรื่องไตรยางค์และภาษาถิ่น ค่ะ และอักษรสามหมู่หรือไตรยางค์คือการแบ่งพยัญชนะไทยออกเป็นตามระดับเสียงการผันของวรรณยุกต์ของพยัญชนะแต่ละตัว โดยแบ่งออกเป็นสามหมู่ได้แก่อักษรสูงมี11ตัวคือขอไข่
ขอขวด
ชอชิง
ถอฐาน
ถอถุง
ผอผึ้ง
ฝอฝา
สอสลา
สอเสือ
สอบฤษีค่ะ
และหอหีบค่ะ ข้อควรจำที่คุณครูมาแจกนักเรียนก็คือ ผีเศรษฐีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน นักเรียนลองพูดสิคะ
ต่อไปนะคะคืออักษรกลางค่ะ มี 9 ตัวได้แก่กอไก่ค่ะ
จอจานค่ะ
ดอชฎาค่ะ
ตอประตักค่ะ
ดอเด็กค่ะ
ตอเต่าค่ะ
บอใบไม้
ปอปลาค่ะ
และออ่างค่ะครูก็มีทิศข้อควรจำให้เหมือนกันนะคะ คือ
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ค่ะ
นักเรียนลองพูดสิคะ และต่อมานะคะก็คืออักษรต่ำมีทั้งหมด 24 ตัวคือ คอควาย
คอคน
คอระฆัง
งองู
ชอช้าง
ซอโซ่
ชอเชอ
ยอผู้หญิง
ทอนำมุนโท
ทอผู้เฒ่า
นอเนน
ทอทหาร
ทอทง
นอหนู
พอพาน
ฟอฟัน
พอสำเภา
มอม้า
ยอยักษ์
รอเรือ
ลอลิง
วอแหวน
ลอจุฬา
และฮอนกฮูกค่ะ
โดยมีการแบ่งอักษรต่ำย่อยออกมาเป็น 2 ประเภทนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
อักษรต่ำเดี่ยวนะคะ คืออักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มี 10 ตัวนะคะ ได้แก่งองู
ยอผู้หญิง
นอหนู
รอเรือ
ยอยักษ์
นอเนน
วอแหวน
มอม้า
รอจุฬา
และลอลิงค่ะ คุณครูก็มีที่ความจำมาแจกเด็กๆเหมือนกันก็คือ
งูใหญ่นอนรออยู่ณวัดโมลีโลก
นักเรียนลองพูดสิคะ ค่ะ และต่อมาก็เป็นอักษรต่ำคู่คืออักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูงมีทั้งหมด 14 ตัว ได้แก่
ชอช้างค่ะ
คอควายค่ะ
พอสำเภาค่ะ
ซอโซ่
พอพาน
ทอทหาร
ทอทง
ฮอนกฮูก
ฟอฟัน
คอคน
คอระฆัง
ชอเชอ
ทอนำโท
และทอผู้เฒ่าค่ะ คุณครูก็มีทิปความจำมาแจกเด็กๆเหมือนกันก็คือพ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนักเรียนลองพูดสิคะ ค่ะ และต่อมาก็คือภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่น ภาษาไทยมาตรฐานนั้นคือภาษาที่ใช้พูดอย่างเป็นทางการของคนไทยค่ะ
ส่วนภาษาถิ่นนะคะ คือภาษาที่ใช้พูดในภาคต่างๆของคนไทยค่ะ
ค่ะ และคุณครูก็มีตัวอย่างทั้งหมด10ภาษาของแต่ละภาคในประเทศไทยของเรามาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ เช่นคำว่าฉันในภาษาเหนือพูดว่า
เฮาค่ะ
ภาษาอีสาน
คอย
ภาษาใต้
ฉานค่ะ
ค่ะ และอย่างเช่นคำว่าสับปะรดในภาษาเหนือพูดว่า
บักคนัด
ในภาษาอีสานพูดว่า
บักนัด
ภาษาใต้ค่ะ
ยานัดค่ะ
ค่ะ และนักเรียนก็รู้ไปแล้วนะคะว่าภาษาในแต่ละภาคพูดไม่เหมือนกัน คุณครูก็มีเกมดีๆมาให้นักเรียนเล่นด้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ภาษาถิ่นในแต่ละภาคไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีเกมดีๆมาให้นักเรียนเล่นโดยมีชื่อเกมว่าจับคู่บัตรคำภาษาถิ่นนะคะ โดยมีกติกาว่าคุณครูจะแจกบัตรคำให้นักเรียนทั้งหมด 2 ใบ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามว่าคำที่นักเรียนได้คือมาจากภาษาใดในแต่ละภาคของประเทศไทย
และนักเรียนสังเกตไหมคะว่าบัตรคำที่นักเรียนได้ไป มีพยัญชนะต้นอยู่ในอักษรหมู่ใดคะ
ค่ะหลังจากที่เราเล่นเกมสนุกสนานไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานทบทวนความรู้มาให้นักเรียนด้วยนะคะ โดยมีใบงานชื่อว่ารู้จักอักษรสามหมู่และภาษาถิ่นของเรา โดยมีทั้งหมด 2 ตอนนะคะ โดยตอนที่ 1 มีคำชี้แจงว่าให้นักเรียนเติมตัวอักษรพยัญชนะไทยให้ถูกต้องตรงตามอักษรสามหมู่ โดยให้นักเรียนนำพยัญชนะต้นที่ คุณครูตั้งโจทย์ไว้มาเติมในแต่ละช่องโดยมีอักษรสูง อักษรกลางและอักษรต่ำค่ะ ในส่วนของตอนที่ 2 ให้นักเรียนเติมคำที่มาจากภาษาถิ่นแล้วพิจารณาว่าคำนั้นอยู่ในอักษรหมู่ใดแล้วเติมลงในช่องว่างนะคะ โดย อย่างเช่นคำที่หนึ่งคือคำว่าดู ในภาษาอีสานก็คือคำว่าเบิ่ง ให้นักเรียนเติมคำว่าเบิ่งลงไปในช่องภาษาอีสาน แล้วดูว่าคำว่าเบิ่งอยู่ในอักษรกลาง สูง หรือต่ำค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เล่นเกมและทำใบงานทบทวนความรู้ไปแล้วครูก็มีกลอนดีๆท้ายชั่วโมงมาให้นักเรียนด้วยค่ะ เกิดชาติไหนก็คนไทยหนึ่งในชาติ เราสามารถอยู่ร่วมให้สุขี เรารวมใจรู้รักสามัคคี เราทำดีทั่วทุกถิ่นแผ่นดินไทย ค่ะและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง
ไตรยางค์และภาษาถิ่น